สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ช้างครับ
สวัสดีครับสำหรับ FC พลายศักดิ์สุรินทร์มุทุของเรานั่นเองนะครับ วันนี้แอดจะพามาชม ศักดิ์สุรินทร์นะครับกำลังจะเดินมาจาก โรงพยาบาลข้างๆ ขึ้นมาลานโชว์ตัวนะครับ สำหรับวันนี้ พี่ควานทั้งสามท่านควบคุมมา เดินแบบชิวๆเลยนะครับ สังเกตนะครับ การเดินก็ คล่องตัวขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้พี่ปิวขึ้นคอนะครับ เดี๋ยวเราก็ไป ชมที่ลานโชว์ตัวกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะมาเล่าเรื่อง ของคุณหมอต๋องนะครับ ที่ท่านได้เขียนไว้ในหนังสือ ของตนเองนะครับ เกี่ยวกับการ ที่ได้ทำอาชีพคุณหมอมาตั้งแต่สมัยเรียนจนถึง ปัจจุบันนะครับ ท่านได้เขียนหนังสือไว้เล่มละ ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ประสบการณ์หลักล้านของคุณหมอต๋องนะครับ เดี๋ยวแอดจะพยายาม เล่าเรื่องของท่านที่เขียนไว้มาทีละเรื่องสองเรื่องนะครับ เพราะว่าท่านเขียนไว้เป็นร้อยๆเรื่องเลยนะครับ น่าสนุกและติดตาม เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับคำนำของ หนังสือของหมอช้างนะครับ หมอต๋องนะครับ บันทึกของหมอต๋องนะครับ เล่มนี้นะครับ หมอต๋องท่านเขียนขึ้นไว้จากประสบการณ์จริงนะครับ ที่หมอคุณหมอนะครับ เริ่มมาทำงานเป็นหมอรักษาช้างในสังกัดองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้กว่า สามสิบ ปีเลยนะครับ เนื่องจากคุณหมอนะครับเป็นคนชอบเขียนบันทึกเรื่องราวต่างๆ เก็บไว้โดยคุณหมอเขียนเก็บไว้เป็นตอนๆสะสมไว้ นานหลายปีนะครับ กว่าจะได้จังหวะและโอกาสในการจัดพิมพ์ครั้งนี้ โดยการสนับสนุนด้านงบประมาณจากท่านผู้ใหญ่ใจดีของคุณหมอนะครับ คือคุณบุญชาติพานิชนักธุรกิจชาวพิษณุโลกที่ท่านรักช้างและรักสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ อยากให้คุณหมอได้เผยแพร่เรื่องราวของช้าง เรื่องราวที่เขียนนั้นนะครับ เป็นเรื่องราวสนุกที่ไม่ได้เป็นหนังสือเชิงวิชาการแต่อย่างใด คุณหมอท่านได้กล่าวไว้นะครับ และเชื่อว่าเรื่องราวที่คุณหมอเขียนหลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้ หรือเคยได้ยินมาก่อนนะครับ ซึ่ง คุณหมอต้องการอยากจะเผยแพร่เรื่องราวของช้างจากประสบการณ์ของท่านโดยตรงเลยนะครับ และท่านไม่หวังที่จะ เอาผลกำไรเชิงพาณิชย์จากการขายหนังสือทั้งเล่มนี้นะครับ ถ้าท่าน เอฟ ซี ท่านใด ชอบก็หาซื้อได้นะครับ สำหรับบุคคลยศตำแหน่ง ผมจะใช้คุณหมอท่านกล่าวไว้นะครับ ก็คือว่าคุณหมอจะใช้ณเวลาที่บันทึกขณะนั้น เช่นในหลวงรัชกาลที่เก้า คุณหมอก็จะใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ คงเดิม เพื่อให้ได้อรรถรสของการเล่าเรื่องมากกว่านะครับสำหรับบุคคล หรือช้างที่คุณหมอเล่าเรื่องปัจจุบัน บางท่านอาจจะยังมีชีวิตหรือเสียชีวิตไปแล้วนะครับ และที่จริงแล้วเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ คุณหมอได้นำเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เนื่องจากข้อจำกัดในเรื่องหน้ากระดาษและงบประมาณ
สมัครเน็ตไปสองสามร้อยมาแห้งหมดเปรี้ยวไปหมด
ทั้งนี้คุณหมอกล่าวไว้ว่า
ต้องไปปานนู้น ไปเล่นที่ไหนเน็ต
ได้รับความสนใจจากผู้อ่านจะมีงบประมาณเพิ่มเติมก็อาจจะมีเรื่องราวที่
เขาไปเล่นที่ไหน เล่นเน็ต
เอามาลงในภาคต่อไปนะครับ
มาเต้ไฟฟ้านี่ อืม
เดี๋ยววันนี้ผมจะ หาเรื่องที่คุณหมอได้เขียนไว้สนุกๆให้
ถ้ามันแห้งไปหลักไม่อ่ะ
รับชมฟังเลยนะครับ
มันแห้งอ่ะ พาอวดไปบ้าน ไม่แข็ง
วันนี้นะครับเราจะมา พูดถึงเรื่อง ช้างตกมันนะครับ สีดอตกมันนะครับ วันนี้ เราจะมาหนีช้างสีดอตกมัน เรารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ จากเรื่องราวของคุณหมอได้เล่าไว้นะครับ เรื่องหนีช้างสีดอตกมันนะครับ ในชีวิตนะครับ คุณหมอได้กล่าวไว้ในชีวิตของการเป็นหมอช้างของผมนะครับ เป็นเรื่องระทึกขวัญ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพราะช้าง มาแล้วหลายครั้งนะครับ เหตุการณ์ที่ช้างทำร้ายควานถึงแก่ชีวิต เป็นเรื่องปกติที่ได้ยินในวงการช้างเสมอๆนะครับ และช่วงนี้ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ก็จะใกล้ตกมันแล้วนะครับ ถึงว่าต้องให้ความปลอดภัยกับควานช้างและทุกๆท่านนะครับ ที่ดูแลรักษาก็เลยเอาเรื่องนี้มาเกริ่นให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังคร่าวๆนะครับ ที่คุณหมอเขียนไว้ ประสบการณ์นะครับ ก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่เป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญ เป็นเหตุการณ์เฉียดตายอีกครั้งหนึ่งในชีวิตการทำงานของหมอช้างของ
โอ้หมกงาม
กระผมนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นที่สวนป่าแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ซึ่งอยู่ริมถนนสายลำปาง อำเภองาว ประมาณ สามสิบกิโลเมตรจากลำปางนะครับ
เบียร์มาแล้วครับ
เมื่อเจ้าช้างสีดอตกมันได้ฆ่าควานช้างเสียชีวิต
ไม่รู้ถึงเทพห้องแล้ว
และเฝ้าศพควานไว้ไม่ยอมให้ใครเข้ามาเอาศพออกไป ช้างยืนเฝ้าเป็นเวลากว่า สาม ชั่วโมง ซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งมายังศูนย์อนุรักษ์ช้าง เพื่อความ เข้าไปช่วยเหลือเพื่อจับช้างดังกล่าวนะครับ ซึ่งผมก็ได้ออกไปคุยกับคุณหมอปีชา และควานช้างกลุ่มหนึ่ง ซึ่งนำโดยนายทองดีวิทย์มา หัวหน้าหน่วยช้างคนเดิมนะครับ ที่ออกไปจับช้างตกมันเสมอๆนะครับ ทางญาติได้ยินเสียงปืนลูกซองขึ้นฟ้าจำนวนหลายนัด จนช้างเตลิดเข้าป่าไป ญาติจึงนำศพออกมาได้นะครับ มีนักข่าวรวมไปถึงไทยมุงจำนวนมากมาย เดินทางเข้าไป ตรงจุดนั้นนะครับ เจ้าของช้างเชือกนี้คือลุงตัน ได้นำช้างเชือกนี้มารับจ้าง ชักลากไม้ ไม้สักในสวนป่านะครับ โดยลุงตันนำช้างทั้งหมดสามเชือกเข้ามา ชักลากไม้ในแปลงสวนผักเป็นเพศผู้สองเชือก เพศเมียอีกหนึ่งเชือกนะครับ มีนายชื่นซึ่งเป็นญาติของลุงตัน เป็นควานช้างสีดอเชือกดังกล่าวนะครับ ลุงชื่นเป็นควานรู้ใจนะครับ เจ้าสีดอมาตั้งแต่ยังเล็กเมื่อครั้งซื้อมาจากสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์ อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ โดยเจ้าสีดอไม่เคยดุร้ายหรือทำอันตรายใครเลยมาก่อน แม้กระทั่งตอนตกมัน นายชื่นก็ยังขี่เจ้าสีดอได้อยู่นะครับ เจ้าสีดอเป็นช้างที่มีรูปร่างสูงใหญ่สง่าแข็งแรง ได้ช่วยทำงานหารายได้ให้กับเจ้าของ จนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ปิดสัมปทานป่าไม้ บ้านที่ญาติพี่น้องของลุงตันและลุงชื่นได้อยู่อาศัย ก็ได้แรงงานของเจ้าสีดอช่วยชักลากไม้ออกจากป่าเพื่อมาทำเป็นบ้านนะครับ และกล่าวถึงนะครับ คุณหมอกล่าวถึงความประมาทมักเป็นบ่อเกิดของความตายเสมอนะครับ นายชื่นนำเจ้าสีดอซึ่งตกน้ำมันจนไหลเข้าปากมาเป็นเวลาวันที่เก้านะครับ ออกมาทำงานตามปกติเหมือนทุกๆวัน ด้วยความมั่นใจในช้างของตัวเองนะครับ แต่วันที่เกิดอารมณ์ของเจ้าสีดอไม่ดีนัก เนื่องจากเจ้าสีดอติดช้างตัวเมียที่มาทำงานชักลากไม้ด้วยกัน ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งช้างตัวผู้ซึ่งกำลังตกมันทำงานร่วมกับช้างตัวเมียและมีการติดช้างติดตัวเมียขณะที่นายชื่นบังคับให้ช้างลากไม้มารวมหมอนตรงบริเวณปากพักของเจ้าสีดอนะครับ ได้แสดงการขัดขืนนะครับนายชื่นเอาคำสั่งเสียงดัง เพื่อให้ช้างกลัว แต่ช้างก็แสดงการขัดขืนนะครับนายชื่นได้คว้ามีดตรงเข้าไปที่ช้าง เพื่อจะขู่ช้างนะครับ ให้เชื่อฟังทันใดนั้น เจ้าสีดอก็ใช้งวง ซัดเข้าไปที่ร่างของนายชื่นอย่างเต็มแรงเลยนะครับ ร่างกายกระเด็นร่วงลงกับพื้นและตรงเข้าทำร้ายนายชื่นต่อจนศพแหลกเหลวไปหมด ผู้คนที่อยู่ในปางพักแตกตื่นวิ่งกระจัดกระจายไปคนละทิศทางนะครับ เจ้าสีดอเฝ้าศพนายชื่นไม่ยอมไปไหนเป็นเวลากว่าสามชั่วโมง ก่อนที่เตลิดเปิดเปิงเพราะการยิงขู่ขึ้นฟ้านั่นเองครับ ผมกับทีมงานเข้าไปในพื้นที่แต่ไม่สามารถที่จะตามช้างเข้าไปในป่าได้ เพราะไม่รู้ว่าช้างไปทิศทางไหนและเริ่มเป็นเวลาเย็นแล้วนะครับ ลุงตันและญาติได้นำที่บวงสรวงมาเซ่นไหว้ตรงจุดที่นายชื่นตายนะครับ และขอให้จับช้างได้โดยเร็วเนื่องจากเกรงว่าช้างจะทำร้ายคนอื่นต่อไปนะครับ และเหตุที่เกิดอยู่ใกล้ๆกับสำนักสงฆ์ถ้ำป่าสักซึ่งมีพระสงฆ์อาศัยอยู่ประมาณสามรูปนะครับ ผมและทีมงานก็เข้าไปในพื้นที่นะครับ อีกครั้ง ในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ทีมควานช้างซึ่งนำโดยหนานดีพร้อมปืนลูกซองสามกระบอกได้เริ่ม ตั้งต้นที่ จุดคนตาย แกะรอยตามรอยเท้าช้างโดยจุระไปเรื่อยๆ จนพบเจ้าสีดออยู่คอเคลียร์กับช้างเพศเมียนั่นเองนะครับ ซึ่งมันพาหนีกันมาด้วยกันห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ห้า กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งพอที่จะขับรถเข้าไปตามทางลูกรังประมาณ สาม กิโล จากนั้นต้องเดินเท้าไปอีก สอง กิโลนะครับ ทีมควานช้างและหนาน มีวิทยุสื่อสารไปด้วยกันพวกเรา ซึ่งอยู่หน่วยหลังก็ทราบพิกัดแล้วนำรถตามเข้าไปจอด โดยคุณหมอปรีชานะครับ สอนผมว่า
ถ้าปล่อยนี่ยุ่งเลยแล้ว
เวลาจอดรถ ให้กลับรถหันหัวออกมาทางที่ถนนเสมอ โดยมีนักข่าวและไทยมุงจำนวนมากตามพวกเรามาด้วย โดยนักข่าวถือกล้องทีวี และนักหนังสือพิมพ์ขับตามรถพวกเรามากันมากมาย ส่วนไทยมุงก็ตามมากันเข้ามาจนรู้สึกน่ารำคาญ และคิดว่าพวกนี้ทำไมไม่กลัวตายแล้วยังไง เราก็ยังไม่อยากจะเข้ามาเสี่ยงตายเลย แต่ต้องมาเพราะหน้าที่นะครับ คุณหมอท่านได้กล่าวไว้นะครับ แต่พวกนี้กลับไม่กลัวเหมือนมีมหกรรมหรืองานมหรสพทำนองนั้น ขาดแต่เพียงรถขายลูกชิ้นปิ้งและปลาหมึกเท่านั้นเองนะครับ คุณหมอเดินตามทางมาถึงจุดหนึ่งนะครับ เห็นเจ้าสีดอยืนอยู่กับช้างเพศเมีย อยู่ตรงเนินเขาข้างหน้าไกลๆ ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับ เพราะเกรงอันตรายหากช้างวิ่ง เข้ามาชาร์จนะครับ จะวิ่งหนีไม่ทันและอีกประการหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณที่ช้างอยู่ไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยค่ะที่เราหยุดอยู่ไทยมุงจำนวนมากพร้อมนักข่าวก็กระจายตัวไปทางซ้ายบ้างขวาบ้าง เพื่อหาจุดช้าง ในขณะที่ควานช้างหน่วยหน้าก็ค่อยๆลุกคืบเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อเข้าใกล้ตัวช้าง แต่ต้องคอยดูต้นไม้ใหญ่เป็นที่กำบังด้วย เพราะเรา และทีมควานก็ซุ่มดูอยู่เป็นหลายชั่วโมงแล้วนะครับ ในสมัยนั้นเรายังไม่มีปืนลูกดอกยิงยาใช้กันนะครับ ยิงยาสลบนะครับ และผมกับคุณหมอพิชาก็เดินออกไปทางขวา เพราะเห็นหัวหน้าสวนป่าแม่เมาะคือคุณกิติพรสิรินะครับ ถือปืนลูกซองคอยคุมเชิงอยู่นะครับ อยู่หลังต้นไม้ใหญ่ที่ผมกับคุณหมอพิชาเดินไป เพราะเห็นว่าหัวหน้ากิตินั้นมีปืนลูกซองอยู่จึงค่อนข้างอุ่นใจนะครับ หากเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่าหัวหน้ากิติ ก็พอยิงป้องกันตัวให้ผมได้บ้าง จุดที่ผมยืนดูช้างเป็นจุดที่อยู่ต่ำกว่าช้างนะครับ เพราะเป็นทางลาดลงมา และมีลำห้วยขวางด้านหน้า และเป็นตลิ่งชันเล็กน้อยทำให้ยากกว่าที่ช้างจะเข้ามาฝั่งคุณหมอได้นะครับ พวกเราห่างจากช้างยืนสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้ ซึ่งเราจะมองเห็นช้างใน ที่สูงและก็จะมีไทยมุงเป็นนักข่าวเดินตามเรามา ผมคิดว่าเราไม่กลัวช้างหรือช้างไม่กล้าทำอะไรเรามั้ง แต่เราอยากจะบอกว่าพวกนั้นไม่รู้หรอก ผมกลัวจะตายอยู่แล้ว และผมมาทราบทีหลังในตอนนั้นอีกวันนะครับ หัวหน้ากิติถือปืนลูกซอง แต่ลืมใส่กระสุนไว้นะครับ ก็ทำให้ ใจกันเลยนะครับ คงเป็นกระบอกเปล่าๆดูเท่เท่านั้นเองนะครับแต่ลืมใส่ลูกกระสุนไว้
อ่าครับแม่น่ะ น้องติดปลายนวมหน่อยนะ
หากตอนนั้นช้างวิ่งมาช้าจริงๆก็คงเอาปืนขว้างใส่หัวมันนะครับ เท่านั้นเองก็วิ่งหนีกระจัดกระจายกันแล้วครับ ส่วน ไทยมุงมั่นใจเพราะเห็นแต่ถือปืนอยู่กันมากมายที่ไหนเกือบจะตายกันหมดอยู่แล้วนะครับ หลังจากซุ่มดูอยู่ เชิงกันสักอยู่นานสักครู่นะครับ ก็ตัดสินใจกันว่าจะทำให้ควานช้าง
ยังยัง
เพศเมียเข้าไปที่ขี่ช้างตัวเมียนำช้างออกมา และตัวผู้ก็จะน่าจะเดินตามออกมาภายหลังนะครับ ควานช้างเพศเมียค่อยๆย่องคืบคลานเข้าไปแล้วก็เข้าไปใกล้เพศเมีย สั่งหมอบขึ้นคอและขี่ช้างออกมาจากเนินที่ยืนอยู่ ควานช้างพามามัดไว้ที่ราบใกล้ๆปางพัก เมื่อควานช้างพาเพศเมียเดินออกมาแล้วนะครับ พวกเราและบรรดาไทยมุงก็เตรียมตัวทยอยเดินทางออกจากป่า เดินกลับมาทางเดิมที่เราเดินมานะครับ เจ้าช้างสีดอเริ่มหงุดหงิดแล้ว เมื่อเห็นคู่ของมันถูกพาออกไป เดินกลับมา ทางที่เราเดิมนะครับ เจ้าช้างสีดอหงุดหงิดแล้วนะครับ พวกเราและไทยมุงก็เริ่ม
พอมันเอานั่นมาหล่อแมงปึ้งกับครบ
ออกมาอย่างสบายอารมณ์ สักพักก็ได้ยินเสียง
นะ
ว้าวมาจาก
เขาเนี่ยสามสี่คนเนี่ย
นานดี ซึ่ง ปกติแกไม่ค่อยพูดอะไรอยู่ พูดใส่วอ ช้างตามมาแล้ว เท่านั้นแหละ พวกเราก็เริ่มแตกฮือนะครับ หลังจากพยายามสื่อสารทางวิทยุ ต่อควานช้างคนหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ บอกว่าช้างเดินมาแล้ว วิ่งเร็ว แต่ช้างสีดาวช่วงนี้ฉลาดมากครับ มันไม่เดินตามก้นพวกเราและเราบรรดาไทยมุงนะครับ แต่มันเดินขึ้นเนินเขาขนาด เนินเขาแนวที่เราเดิน เพื่อไปดักหน้าพวกเราทั้งหมดนะครับ โอ้ความฉลาดของช้างนะครับ ยังจุดจอดรถที่เราเดินเท้ามาสองกิโลนะครับ ผมไม่นึกเลยว่าช้างจะฉลาดและมีการวางแผนไม่แพ้มนุษย์นะครับ พวกเราวิ่งกันใหญ่เลยนะครับ ไทยมุงก็เริ่มแต่กระจายเอาตัวรอดบางคนก็ตามพวกเรามา ทางเก่าบางคนก็วิ่งมาทางใหม่นะครับ ด้วยความตกใจกันสุดขีดนะครับ ผมรู้สึกว่าการวิ่งเป็นระยะสองกิโลนั้น เพื่อให้ถึงจุดจอดรถช่างหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับ เหมือนวิ่งหนีตายนะครับ คุณหมอได้กล่าวไว้นะครับ ไปเจอบรรดาไทยมุงจำนวนหนึ่งก็แตกฮือฮานะครับ แล้วมีนักข่าวท้องถิ่นก็มา คนหนึ่งครับ ชื่อคุณธเนศ ผมจำนามสกุลไม่ได้นะครับ ซึ่งแกรอดตายแบบหวุดหวิด เพราะหลังจากที่คนจะตื่นฮือกันไปแล้ว แกก็หกล้ม อยู่ตรงโคนต้นไม้พอดี แกเล่าให้ผมฟังว่าในตอนหลัง ว่าแกไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เพราะช้างเดินอยู่ห่างจากแกประมาณไม่ถึงสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ แกล้มลงหมอบพร้อมกล้องแล้วทำตัวนิ่งๆ ไม่เคลื่อนไหว อะไรเลยเพราะคิดว่ายังไงก็หนีไม่ทันแน่นอนแล้วนึกถึงในใจนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับและใจเต้นตุมตามเพราะแกเคยได้ยินมาว่า เวลาช้างมาทำร้ายนะครับแล้วแกล้งตายช้างจะไม่ทำอะไร เวลาจะมองไม่เห็นช้างมาหยุดอยู่ตรงหน้าแกยืนสักพัก ก่อนที่เดินต่อไปก็รีบวิ่งออกมายังถนน มีแผลถลอกที่แขน เต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับ นักข่าวท่านนี้นะครับ เมื่อช้างโผล่ออกมาแล้ว ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งออกจากป่า มาคนสุดท้ายและไม่สามารถขึ้นรถได้ทันนะครับ แล้วเจ้าสีดอก็ให้คน ช่วยเหลือโชคดีมีรถบรรทุกหกล้อคันหนึ่ง ซึ่งของสวนป่าเข้ามาอยู่ใกล้นะครับเห็นเข้าจึงขับรถถอยหลังวิ่งเข้าหาช้างสีดอตกใจรถจึงวิ่งหนีกลับเข้าไปในป่าอีกครั้งครับ ทำให้ช้างนั้นทำอะไรอันตรายคนไม่ได้นะครับ จากการไล่ล่าของเจ้าสีดอนะครับเป็นเวลากว่าสิบวันนะครับ ก็ ยังไม่สามารถจับได้นะครับ แต่โดน ลูกกระสุนยิงเข้าไปนะครับสำหรับเจ้าสีดอ ก็ทำให้เจ็บบาดเจ็บนะครับ ทำให้ภายในบ้าน ทุกอย่างครับหลังจากนั้นวิถีชีวิตของเจ้าสีดอคงต้องเปลี่ยนไปเพราะมันได้กลายเป็นช้างฆาตกรไปแล้วนะครับ เจ้าของใหม่ให้ความรักความอบอุ่นเหมือนกับควานเก่าได้หรือไม่ยังไม่มีใครรู้นะครับ แต่เจ้าสีดอยังโชคดีกว่าช้างอื่นๆที่ความผิดของมันไม่จบลงด้วยชีวิตแลกด้วยชีวิตนะครับ นี่คือประสบการณ์ของ ท่านหมอนะครับไว้ผมจะมาเล่าให้ เอฟ ซี ในเรื่องหลายๆเรื่องที่คุณหมอได้เขียนไว้หลายเรื่องเลยนะครับ หนังสืออ่านสนุกและมันมากนะครับ ส่วนเจ้าสีดอที่ตกมันนะครับ ศักดิ์สุรินทร์ก็ใกล้แล้วนะครับที่จะ ตกมันนะครับต้องเก็บตัว วันนี้ฝากสวัสดีทุกท่านกันนะครับไว้มาเล่ากันใหม่สวัสดีครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ